ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พี่เพนพามาดูคลิป ที่พี่เพนปลูก มะละกอกิ่งตอน และก็มะละกอที่ ได้ตอนกิ่งไว้นานแล้วค่ะ หลายเดือนแล้ว แล้วทีนี้ยังไม่ได้เอามาลงหลุมสักทีก็เลยเนี่ยแหละค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวพี่เพนจะลงมะละกอกิ่งตอน เดี๋ยวพี่เพนจะให้ดูว่าพี่เพนรองก้นหลุมด้วยอะไร แล้วก็ ใช้อะไรมั่งนะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ ก่อนหน้านี้พี่เพนได้ขุดหลุมไว้แล้วนะ เดี๋ยวพาไปดูตรงที่ขุดหลุมเนาะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ทีเด็ดของพี่เพนเลย นี่คือดินจอมปลวกนะคะ เดิมทีตรงนี้เป็นจอมปลวกค่ะ พี่เพนจะใช้ดินตรงนี้ค่ะ รองก้นหลุมเนาะ ซึ่งไอตัวที่พี่เพน ปรุงมาในถุงดำก็มีแกลบดำมีกากมันอะไรแล้วค่ะ ก็มีปุ๋ยในระดับหนึ่งแล้วค่ะ แต่ตรงนี้ ก็ จะเป็นอีก เขาเรียกอะไรอ่ะ อีกจุดเด่นหนึ่งหรืออีก ดินอีกแบบหนึ่งที่มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ดินจอมปลวกจะมีธาตุอาหารสูงนะคะ ก็เดี๋ยวพามาดู ก็ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นกิ่งตอนนะคะ พี่เพนได้ตอนไว้จนเขา <laughs> ยืดตัวแล้วยังไม่ได้เอาลงปลูกสักที แต่ว่า ข้อเสียของมะละกอกิ่งตอนก็คือไม่มีรากแก้วเนาะ มันจะล้มง่ายถ้าดกๆอ่ะ ถึงเวลาเราต้องมาประคองเขาอะค่ะ เพราะลม ฝั่งสวนพี่เพนฝั่งนี้ลมแรงเหมือนกัน ก็เนี่ยค่ะ จะประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ ก็จะมีพวกพริกพวกอะไรพี่เพนเอามาแซมนิดหนึ่งนะ ตรงนี้เป็นเนินที่พี่เพนได้ทำไว้ดันคันดินไว้แล้วก็หญ้าคาจะเยอะมากเลยค่ะ แล้วพี่เพน จัดการกับเขาลำบากมาก พี่เพนก็เลยมาคิดว่าจะปลูกอะไรดีที่จะเอาชนะหญ้าคาให้ได้ และค่อยๆถากเขาไปทีละนิดนะคะ ก็ ที่คิดได้ก็คือปลูกมะละกอดีกว่า แล้วมันเป็นเนินด้วยเนาะ มันก็สามารถ หน้าฝนก็ไม่ต้องลำบาก ก็พามาดูค่ะ ตรงนี้เป็นฮอลแลนด์นะคะ ที่พี่เพนได้ตอนกิ่งไว้ เนี่ยค่ะ เอามาลงหลุมแล้ว ก่อนหน้านี้พี่เพนได้ปรุงดินด้วยแกลบดำแล้วก็มีกากมันนิดๆ เนี่ยค่ะ ดูรากของเขา รากฝอยเต็มเลยค่ะ ตัวมะละกอกิ่งตอนก็เหมือนที่พี่เพนบอกคือไม่มีรากแก้วแล้วเวลาเขา เจริญเติบโตหรือมีผลเยอะๆก็จะโค่นง่ายค่ะ ถ้ามีลมพายุอะไรเงี้ย เราต้องมาเรียนรู้วิธีที่จะป้องกันตรงนั้นอีกทีหนึ่ง ก็นี่แหละค่ะ ก็พามาดูแล้วตรงนี้ก็คือดินจอมปลวกพี่เพนก็นี่เลยค่ะ เดี๋ยวจะไม่เชื่อนะคะ เนี่ยกิ่งตอนตุ้มเห็นไหม ยังเป็นตุ้มตอนอยู่เลย เป็นขุยมะพร้าวนะคะ ตรงนี้แล้วพี่เพนก็จะเทเนี่ยแหละค่ะ เทรอบๆ นี่เทดิน เขาเรียกดินจอมปลวกรอบๆนะคะ เอาเท่านี้เท่านี้ไม่พอ ก็ปลูกอยู่หลายต้นเหมือนกันค่ะวันนี้ เทลำบากหน่อยพอดีพี่เป็นถ่ายมือข้างเดียวเนาะ แป๊บหนึ่งขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ ภาพสั่นๆนิดนึง นี่เรียบร้อยละ หลังจากที่เราเทเสร็จเรียบร้อยเนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วพี่เพ็ญก็จะเปิดน้ำใส่เลยทีนี้รดน้ำ ช่วยเขา เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆแตกใบนะคะ ทีนี้ ก็หน้าฝนมาก็เจริญเติบโตได้ดีพอดี ก็ไม่ต้องไปกดแรงนะคะ เพราะว่าตรงนี้รากฝอยเขาเยอะมากเลย พี่เพ็ญไม่ได้กดเลย จะไม่กดเลยพี่เพ็ญอะ รอเปิดน้ำแล้วน้ำจะดันดินลงไปทับๆกันเดี๋ยวเขาจะอยู่ตัวของเขาเอง ก็จะประมาณนี้ค่ะ วันนี้ทำกับพึ่งสองคนอีกแล้ว คนขยันประจำบ้านลันเต้ ตอนนี้หอบแล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวมีคลิปอื่นๆพี่เพ็ญลงให้ดูอีกเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ